นี่โมเมขายที่ดินมายืนตรง ด้านท้ายของคลอง6ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นคลอง6อันนี้ก็จะเป็นคลองแอนส่วนฝั่งนู้นจะเป็นคลอง5ค่ะ ตรงนี้เป็นเขตคลองหลวงค่ะอันนี้คือด้านท้ายที่ดินของเราก็สามารถที่จะ มาทางด้านนี้ก็คือด้านท้าย ได้แล้วก็ไปทางด้านนู้นก็จะไปปท4001ค่ะแล้วก็ที่ดินของเราก็จะไปทางด้านนี้ก็จะเป็นธงสีชมพูบานเย็นตลอดเลยค่ะเดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่านเข้าไปชมแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะที่ดินของเราถมเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะเหลืออยู่2แปลงสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาบอกข่าวดีข่าวด่วนค่ะ ที่ดินจาก4แปลงตอนนี้ขายไปแล้ว2แปลงเหลือแปลงที่1นะคะแปลงที่1ก็คือแปลงนี้แล้วคือแปลงนี้คือแปลงที่2ค่ะขนาด100 วา ราคาปกตินะคะด่วนๆเลยตอนนี้100 วาปกติ 850,000 บาทตอนนี้100 วาเหลือ 790,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนแล้วฟรีโอนด้วยด่วนๆเลยค่ะเหลืออยู่2แปลงสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้เสาไฟฟ้าก็มาถึงแปลงที่3ระหว่างแปลงที่2และแปลงที่3ค่ะลูกค้าขอขยายไฟเข้ามาได้เลยค่ะมีเสาไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ14เมตรส่วนความลึกประมาณ28เมตรโดยประมาณค่ะ เหลือ2แปลงสุดท้ายแล้วราคานี้ถูกมากๆเลยค่ะ หน้าแปลงติดถนนสาธารณะกว้าง8เมตรถือว่ากว้างมากๆอยู่คลอง6คลองหลวงปทุมธานีอยู่ซอยที่53ด่วนๆเหลือ2แปลงสุดท้ายแล้วค่ะด้านหลังมีลำราง ด้านท้ายด้วยที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆที่จะสร้างบ้านพัก จะทำโกดังก็ได้ห่างจากโรงพยาบาลคลองหลวงเพียง3กิโลถือว่าใกล้มากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าชอบถามว่าที่ดินมีเพื่อนบ้านไหมมีค่ะแต่ยังไม่ได้หนาแน่นมากนะคะที่ดินของเราราคาถูกมากๆเลยเหลือ2แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ ลักษณะของแปลงที่ดินก็จะเป็น ที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะถมเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมปลูกสร้างบ้านเลยค่ะ ถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันหรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินของเรา นี่แปลงที่1นี่ค่ะ ถมเรียบร้อยแล้วถมสูงกว่าถนนประมาณ30เซนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ